นอนอยู่บนเตียงที่ห้องนอน เตียงเดิมนะครับ เชื่อว่าสำหรับทุกคน ห้องนอนของทุกคน คือที่ที่สบายที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงของใคร ยังไงก็ไม่สบายเท่าเตียงเราเนาะ หลายๆคนคงกำลังเข้านอน เพื่อที่จะต้องทำงานในวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวโดมเองก็เหมือนกัน คงอีกสักพักหนึ่งก็คงจะเข้านอนแล้วเหมือนกันนะครับ รีบเข้านอนเอาแรง พักผ่อนเยอะๆนะครับ จะได้มีแรงทำงาน ลุยกับงานในวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็คงเป็นคลิปสุดท้าย ถือว่าเป็นคลิปที่ส่งทุกๆคนเข้านอนแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกๆคนฝันดีในคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ